สวัสดีค่ะ พบกับมาม่าบลูอีกแล้วนะคะ ใน Hallo Thai Deutsch ค่ะ วันนี้มาม่าบลูอยากจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ว่านกาบหอยค่ะ หรือต้นกาบหอยแครงค่ะ เราจะรู้จักว่านกาบหอยแครงเป็นไม้ประดับไม้ตกแต่งสวน แต่หารู้ไหมว่าว่านกาบหอยแครงนี้จริงๆแล้วเป็นพืชสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยค่ะ ว่านกาบหอยแครงนี้เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นและมีรสจืดทั้งดอกและใบค่ะ โดยปกติก็สามารถทานได้ทั้งดอกและใบลำต้นรวมถึงรากด้วยค่ะ คราวนี้เรามารู้จักว่านกาบหอยกันก่อนนะคะว่าเขาบำรุงส่วนไหนของร่างกาย ว่านกาบหอยเป็นยาเย็นนะคะ บำรุงตับ ปอดและม้ามได้เป็นอย่างดีค่ะ คราวนี้เรามารู้จักสรรพคุณเพิ่มเติมของว่านกาบหอยกันค่ะ ราก ดอก ใบ ลำต้นของว่านกาบหอยมีสรรพคุณดังต่อไปนี้ค่ะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอ อาเจียนเป็นเลือด ฟกช้ำภายใน คนที่มีปัญหาเรื่องบิด ถ่ายเป็นเลือด กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ทำให้ชุ่มคอ ขับเสมหะ แก้ไอแห้ง แก้อาการอาเจียนเป็นเลือด เลือดกำเดาไหล ห้ามเลือด รวมถึงช่วยบำรุงตับและม้ามพิการได้เป็นอย่างดีค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงวิธีรับประทานนะคะ เราสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดและแบบสุกค่ะ แบบสดนี้เราจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะ หรือเราจะเอาไปจิ้มน้ำพริกทานได้ก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเขามีฤทธิ์จืดเย็นนะคะ และถ้าหากเราต้องการเอาไปปรุงอาหารแบบสด ประเภทยำ ประเภทสลัดได้หมดเลยนะคะ และถ้าเราต้องการรับประทานแบบปรุงสุก ก็สามารถทำได้สองวิธีค่ะ หนึ่งเลยค่ะ เราก็เอาไปทำกับข้าวเหมือนปกตินี่แหละค่ะ จะเป็นเหมือนกับต้มจืดใส่หมู ใส่ไก่ก็ได้ค่ะ หรือจะนำแต่ใบไปต้มผสมน้ำนะคะ แล้วเอาเฉพาะน้ำมาดื่มก็ได้ค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับแผลภายนอกกันนะคะ อย่างเช่นเป็นแผลเลือดออก ฟกช้ำดำเขียว มีผื่นผิวหนังขึ้นจากอาการภูมิแพ้หรืออะไรก็ตามนะคะ ใบว่านกาบหอยสามารถเอาไปตำและมาพอกแผลสดได้ค่ะ และถ้าหากเรามีปัญหาโรคผิวหนังและผื่นคันนะคะ สามารถนำว่านกาบหอยนี้โขลกให้ละเอียดค่ะ แล้วนำไปผสมกับน้ำมันงาหรือน้ำมันมะพร้าวเอามาพอกผิวได้ค่ะ ไม่กี่วันจะเห็นผลว่าผิวเราจะดีขึ้นและปัญหาเกี่ยวกับกากเกลื้อนหรือโรคผิวหนังก็จะค่อยบรรเทาค่ะ ผิวเราจะชุ่มชื้นขึ้นเห็นได้ชัดภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ และถ้าหากเราต้องการทานใบสด เพื่อเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพทุกวัน มาม่าบลูแนะนำว่าไม่ควรทานเกิน ห้า หรือ เจ็ด ใบต่อวันนะคะ คราวนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ว่านกาบหอยค่ะ ว่านกาบหอยนี้ขยายพันธุ์ได้ง่ายค่ะ จะใช้ดินหรือใช้น้ำได้ทั้งสองแบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะ แบบแรกนี้ก็คือใช้ดินปกตินี่แหละค่ะ ปลูกในกระถางหรือปลูกลงดินได้หมดเลยนะคะ และแบบที่สองก็คือเราสามารถปักชำในน้ำได้เลยค่ะ สามารถเกิดได้ง่ายมากนะคะ และสวยงามด้วยค่ะ ที่บ้านเราก็สามารถใช้น้ำประปาได้ค่ะ แต่ทว่าจะต้องกรอกใส่ภาชนะก่อนนะคะ และต้องตั้งทิ้งไว้ประมาณ เจ็ด วันค่ะ เพื่อให้คลอรีนของเขาระเหยออกไปจนหมดค่ะ คราวนี้มาม่าบลูจะทำให้ดูง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราตัดออกมาจากต้นนะคะ ขอให้ตัดต่ำกว่าข้อป้องลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ตรงข้อป้องนี้จะเป็นช่วงที่เกิดรากนะคะ และเราก็ดึงใบเขาออกได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ นี่นะคะ มาม่าบลูดึงออกสองป้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่น้ำค่ะ เรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ เราตัดให้ต่ำกว่าข้อป้องนะคะ และเมื่อเราจะชำน้ำให้เราเด็ดใบตรงช่วงข้อป้องนี้ออกเลยค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ มาม่าบลูก็จะเด็ดทั้งหมดเลยค่ะ เด็ดใบออกไปค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาม่าบลูทำสามกิ่งนะคะ และนี่ค่ะก็คือขวดเปล่านะคะ มาม่าบลูก็จะเทน้ำใส่เลยค่ะ น้ำที่ใช้นี้เป็นน้ำประปานะคะ แต่มาม่าบลูกรอกและตั้งทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากเราจะตั้งในบ้านเราก็จัดตกแต่งเขาสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาม่าบูจะเอาให้ดูค่ะ อันนี้เป็นต้นขนาดเล็กนะคะ พอมองเห็นใช่ไหมคะ มาม่าบูก็หาขวดนี่ค่ะ ใส่เข้าไป แล้วตอนนี้เขาเกิดรากแล้วค่ะ เราสามารถประดับตกแต่งที่ห้องหรือโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ สวยดีค่ะ และนี่ค่ะ มาม่าบูก็เอาใส่ขวดนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้อย่างนี้ค่ะ และพอเวลาน้ำเขาลดลงนะคะ เราก็เติมลงไปได้เลยค่ะ เติมได้จนถึงข้างบนนี้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราค่ะ เห็นไหมคะ และเราก็สามารถตั้งไว้ตรงที่โถงทางเดิน หรือว่าตั้งที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ แล้วพอเวลาเราจะทานเราก็ลิดใบด้านล่างนี่นะคะ เอามาทาน นี่ค่ะ เป็นเคล็ดลับของมาม่าบูค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ มาม่าบูปลูกโดยใช้ดินนะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นดินนะคะ ต้นนี้มาม่าบูเอาไว้ที่ห้องทำงานของลุงค่ะ ลุงชอบเพราะเขามีสีสันสวยงามเห็นไหมคะ ด้านล่างนี้เขามีสีม่วงนะคะ และส่วนด้านบนนี้เขามีสีเขียวค่ะ และถ้าหากเราจะทานเราก็ลิดใบด้านล่างก็คือเด็ดใบด้านล่างของเขาก่อนนะคะ แล้วเอาไปรับประทานได้เลยค่ะ ทั้งสวยงามและมีประโยชน์ต่อตับ ปอด และม้ามค่ะ เอาละค่ะ พบกับมาม่าบูในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ